สบายดีป้าลุงผมพ่อสั่งน้ำมันที่เก่าป้าลุงไง มื้อนี้ตอนแรงป้าลุงไงลง มา ถึงจะลงมายังบ่ฮู้ป้าลุงไง อ่า ลงเก็บกระดูกแม่ย่าป้าลุงไง น้องมัดก็ลงมาลงมาหลายคนขนาดป้าลุงไง อืมมีเล็กผมป้าลุงไงจักเล็กเนี่ย
งานลงมาก็มือบ่ได้เด้
ฮะ เนี่ย
งานลงมาก็มือบ่ได้
<laughs> ยังมาแล้วก็เมื่อบ่ได้เพิ่นว่า อืมเหลืออยู่บ่นี่นะ สิเหลืออยู่บ่ คนหลายขนาดป้าลุงไง อืมลงมาเบิ่งนำกันป้าลุงว่ามีเหลือหยังแหน่ป้าลุงไง เป็นเผาถ่านไปเลยป้าลุงไง ไหม้ไปเลย แหมขนาดป้าลุงคนเด็กขนาด
พี่น้องมันพัน พันห้องครับ คนได้ครับ
เอาน้ำฮด
น้ำหอนหดเนาะ เอ้ยเป็นพาเวนเนาะ
โอ้ฮ้อนแดดขนาดป้าลุงแหม ไอ้เม็ด
ตัว ตัวมันเป็นน้ำหอมตัวเนาะล้างกระดูกเนาะ แดดนะ นี่กระดูกหัวแล้วนี่ เนี่ย
เป็นเอาน้ำฮดป้าลุงไง
กระดูก
<laughs>
หัวมอสมอส
จอยอยู่บ้าง อืม
เออนี่คือกันนี่คือกันนี่คือกัน แม่นแต่ว่านี่คือกันก็แม่น ฮะเข้ามาบัดนี้พอออกกระต้นเฮา เออแม่นวลเอ้ย เนี่ยลูกหลังทางลูกขาด สวรรค์สันหาเด้อ แล้ว มีเป็น ไปจบไปงาม
เรื่องกระโต
มาม่วน
เออแม่นวลเอ้ย
มักทางว่า
อืม
สวัสดี
แท็ก มีของแท็กจ้อย
ว่าเขาเก็บไว้ได้อยู่นี่นะแถวนี้ นี่นะ
เขียวแล้วยังดีอ่ะดิเนาะยังบ่ได้ออก
เก็บมันเบิดโลดนี่ช่วย หำ ล่างให้มันขาวนี่
ไปใส่นี่ใช่จ้ะ
เอามา เอา ล่างซะก่อนจะเอา จะสลาวอยู่ยังสีสลาวอยู่ อืม อืม
เหี่ยมขนาด <laughs> ไอ้กระติกไอ้เข็มม้วนเลย จนเหื่อออก
เก็บมันเบิดเก็บมันเบิดนี่นี่นี่ดูหน่อย ขาวนี่ ผูกกระดูกขึ้นนะครับ จะเก็บบอก
จนแหมหน้าผากมัน โอ้
ไอ้มันจะเป็นหยัง คุณเด้คุณเด้
เออโอ้ยนี่แหละ
คุณนั่งข้างหน้า
น้องดำบ่ลงเลย เละครับลุง แหมหมดเลยข่อย แม่น เพราะเขาอยู่ผมนู่นนี่บ่ไหว อืม แท็ก จับให้แน่มา
จะได้เอาเอาไปเก็บ
อืม
น่ะ แมทกับเสือมาหน่วยกันว่ะ
อ๋อ
นี่ได้ตัวเปี้ย
มันเต็มบ่ อันนี้นี่บ่ปานนี่นี่เด้อเฮ้ย
อันเล็ก
เป็นหยังกะโหลกกะเหละนี่
ญาติพี่น้องลูกหลานมาละ มาช่วย
ว่างเลยหูหน่อย
โอ้ไหน
โอ้ย
โอ้ย มาล่างมา
ยังยังยัง
ยังบ่ เอาว่าแล้วเด้อ
ใจ หาหูไว้
จก <laughs> ยำลงมานี้
หนึ่งมันตั้งมันแตกบ่หรือว่ามัน
ไฟใหม่มันเป็นยังไงนะหมอนึง
โยมดิ
ไม่คักเป็นยัง
ฮอนนี้น้องมอสขอลาไปคลิปแบบป้าลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องมอสเด้อป้าลุง ถ้าพอคลิปหน้าป้าลุงสบายดี